ทารกพบลิงครั้งแรก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับไม่ใช่แค่เรื่องธรรมดา เด็กน้อยเพียงแค่นั่งอยู่ในสวนสาธารณะ แต่แล้วบางสิ่งจากเงามืดก็กำลังจ้องมองอยู่ เสียงใบไม้ไหว เงาดำพุ่งลงมาและทันใดนั้นทุกอย่างก็เปลี่ยนไป มันคือเพียงแค่ลิงจอมซน หรือมีบางอย่างที่น่ากลัวกว่านั้นซ่อนอยู่ สิ่งที่ลิงทำในวินาทีสุดท้าย จะทำให้คุณต้องขนลุก อย่ากระพริบตาเพราะเรื่องนี้จะทำให้คุณไม่มอง ลิง เหมือนเดิมอีกต่อไป การพบกันครั้งแรกของทารกกับลิง แสงแดดยามเช้าส่องผ่านใบไม้เป็นประกายระยิบระยับ เสียงนกร้องเจ้ยแจ้วแว่วมากับสายลมอ่อน กลิ่นดินชื้นและกลิ่นใบไม้แห้งแตะจมูกเบาๆ เด็กน้อยนั่งอยู่ในรถเข็นดวงตากลมใสจ้องมองสิ่งรอบตัวด้วยความตื่นเต้น แม่ค่อยๆเข็นรถผ่านสวนสาธารณะเธอส่งยิ้มให้ลูกน้อยขณะชมวิวสองข้างทาง ทันใดนั้นเสียงแปลกๆดังขึ้นจากบนต้นไม้ กรอบใบไม้ไหวสะเทือนฝุ่นปลิวลงมาจากกิ่งสูง เด็กน้อยเงยหน้ามองดวงตาเบิกกว้าง บางสิ่งกำลังกระโดดไปมาบนกิ่งไม้ เสียงควนเสียงแควกแควกดังก้องไปทั่ว แม่ชะงักมือจับรถเข็นแน่นขึ้น เงาดำพุ่งลงจากต้นไม้ร่างเล็กๆแต่ปราดเปรียวกระโจนลงมาต่อหน้าพวกเขา มันคือลิง ขนสีน้ำตาลแดงตาสีดำขลับจ้องมองตรงมาที่เด็กน้อย เด็กน้อยนิ่งงันริมฝีปากเผยอเล็กน้อย ลิงกระตุกจมูกสูดดมอากาศมันขยับเข้าใกล้ มือเล็กๆของเด็กเผลอยกขึ้น ปลายนิ้วเกือบสัมผัสกับขนสากของมัน ทันใดนั้น มันคว้าของบางอย่างจากถาดหน้ารถเข็น กล้วยชิ้นเล็กๆที่แม่เตรียมไว้สำหรับลูกถูกลิงฉกไปอย่างรวดเร็ว แม่ร้องเสียงหลงมือเอื้อมไปจะคว้าคืน แต่ลิงกระโดดถอยหลังสายตาวาวโรจน์เต็มไปด้วยความเจ้าเล่ห์ มันแส่แย้ยิ้มเผยเขี้ยวเล็กๆแล้วส่งเสียงร้องแหลมสูง เด็กน้อยสะดุ้งน้ำตาคลอเบ้า หัวใจดวงเล็กเต้นโครมครามกับเสียงและท่าทางของเจ้าสัตว์ตัวนี้ ลิงไม่หนีไปมันกลับนั่งลงตรงหน้าแกะเปลือกกล้วยออกด้วยมือที่คล่องแคล่ว ดวงตาของมันยังคงจ้องเด็กน้อยไม่กระพริบ แม่ค่อยๆดึงรถเข็นถอยห่างช้าๆ แต่ทันใดนั้นเอง ลิงกระโจนเข้ามาใกล้อีกครั้ง กล้วยในมือมันเหลือเพียงครึ่งเดียวอีกครึ่งหายเข้าไปในปากของมัน มันเคี้ยวเสียงดังจ้องมองเด็กน้อยราวกับกำลังตัดสินใจบางอย่าง แม่รีบหมุนรถเข็นหัวใจเต้นแรง แต่ก่อนที่เธอจะขยับไปได้ไกลลิงก็ยื่นมือออกมาอีกครั้ง นิ้วเรียวยาวของมันเอื้อมมาทางแก้มของเด็กน้อย เด็กน้อยเบิกตากว้างลมหายใจสะดุด ปลายนิ้วหยาบกระด้างของลิงเกือบแตะผิวนุ่มของแก้มเล็กๆ แม่สะบัดมือไล่แต่มันกลับส่งเสียงร้องแหลมสูง เสียงนั้นดังจนเด็กน้อยสะดุ้งริมฝีปากสั่นระริก ทันใดนั้นลิงกระโดดขึ้นไปเกาะที่หลังรถเข็น แม่กรีดร้องด้วยความตกใจมือสั่นระริก เด็กน้อยเริ่มร้องให้เสียงสะอื้นสั่นเครือ ลิงยังไม่ขยับไปไหนมันเกาะอยู่ตรงนั้นจ้องมองด้วยดวงตาดำขลับ แม่รีบหมุนตัวพยายามสะบัดให้ลิงกระโดดออกไป แต่แล้ว ลิงยิ่งเกาะแน่นขึ้น มันใช้มือเล็กๆเกาะขอบรถเข็นแน่นร่างของมันโยกไหวตามแรงสะบัดของแม่ เด็กน้อยร้องไห้เสียงดังขึ้นน้ำตาไหลอาบแก้ม แม่หอบหายใจแรงหัวใจเต้นรัวเธอไม่รู้ว่าควรทำอย่างไร สายตาของลิงยังคงจับจ้องไปที่เด็กน้อย มันเอียงคอเล็กน้อยแล้วส่งเสียงร้องต่ำๆในลำคอ นิ้วเรียวยาวของมันขยับเขี่ยอะไรบางอย่างที่เสื้อของเด็ก แม่รวบรวมความกล้าใช้มือข้างหนึ่งตบไปที่ตัวลิง ไป ออกไป ลิงสะดุ้งมันกระโดดถอยหลังเล็กน้อยแต่ยังไม่หนีไป ริมฝีปากของมันแสยะออกเล็กน้อยเผยให้เห็นฟันคมๆแม่ใจเต้นแรงกว่าเดิม เธอไม่แน่ใจว่ามันกำลังเล่นหรือกำลังขู่ แต่ทันใดนั้นเอง ลิงก็ทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด มันอ้าปากกว้างแล้วพุ่งเข้าหาเด็กน้อย แม่ร้องลั่นร่างแข็งทื่อไปชั่วขณะ เด็กน้อยสะอื้นแรงขึ้นมือเล็กๆกำเสื้อแม่แน่น ลิงใช้มือคว้าบางอย่างบนเสื้อของเด็กดึงมันออกอย่างรวดเร็ว แม่ตื่นตระหนกรีบเอื้อมมือไปคว้าลิงแต่ไม่ทัน มันกระโจนออกจากรถเข็นทะยานขึ้นไปบนต้นไม้สูง ในมือของมันคือเข็มกลัดรูปหมีตัวเล็กที่ติดอยู่บนเสื้อเด็กน้อย แม่หอบหายใจลูบตัวลูกอย่างเร่งรีบตรวจดูว่ามีบาดแผลหรือไม่ เด็กน้อยยังคงร้องไห้น้ำตาไหลไม่หยุด แม่เงยหน้าขึ้นมองลิงนั่งอยู่บนกิ่งไม้กำเข็มกลัดแน่นในมือ มันเอียงคอมองดูแม่และเด็กราวกับกำลังพิจารณาสิ่งที่เพิ่งทำลงไป จากนั้นมันก็แสยะยิ้มอีกครั้งก่อนจะค่อยๆหายลับไปในเงาไม้ แม่ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นใจยังเต้นแรง เธอโอบลูกไว้แน่นลูบหลังปลอบโยน เด็กน้อยสะอื้นเบาๆซุกหน้ากับไหล่แม่ เสียงใบไม้ไหวดังแผ่วๆ แต่เงาของลิงยังคงติดอยู่ในดวงตาของแม่ไม่จางหาย แม่กอดลูกแน่นขึ้นลมหายใจยังไม่เป็นปกติ หัวใจเธอยังคงเต้นแรงภาพลิงตัวนั้นยังติดตา เด็กน้อยค่อยๆสงบลงเสียงสะอื้นแผ่วเบาลงเรื่อยๆ แม่กวาดตามองรอบตัวแต่ไม่เห็นวี่แววของลิงอีกแล้ว มีเพียงเสียงลมพัดใบไม้เสียดสีกันเบาๆ เธอสูดหายใจลึกพยายามรวบรวมสติมือยังสั่นเล็กน้อย ไม่เป็นไรนะลูก เธอพึมพำเสียงเบาลูบศีรษะเด็กน้อย แต่ลึกๆในใจเธอรู้สึกถึงบางอย่างที่ยังไม่จางหาย ความรู้สึกเหมือนมีสายตาคู่หนึ่งจ้องมองจากที่ไหนสักแห่ง แม่ค่อยๆขยับตัวหันไปมองด้านหลัง ข้างต้นไม้ใหญ่ใต้เงามืดของกิ่งไม้ มีเงาตะคุ่มบางอย่างขยับไหว เธอเบิกตากว้างหัวใจเต้นโครมคราม เงานั้น มันยังอยู่ที่นี่ เงานั้นขยับเล็กน้อยก่อนที่ดวงตาคู่หนึ่งจะสะท้อนแสงจางๆออกมาจากความมืด แม่กลืนน้ำลายลมหายใจติดขัด เธอกอดลูกแน่นขึ้นพลางถอยหลังอย่างช้าๆ แต่ไม่ทันได้ก้าวพ้นเงาต้นไม้เสียงข่วนดังขึ้นจากกิ่งไม้ด้านบน กรอบกิ่งไม้ไหวฝุ่นร่วงลงมากระทบใบหน้าของเธอ เธอเงยหน้าขึ้นมองแล้วหัวใจแทบหยุดเต้น เจ้าลิงตัวเดิมนั่งอยู่ตรงนั้น มันยังถือเข็มกลัดรูปหมีอยู่ในมือดวงตาดำขลับจ้องตรงมาที่เธอ ริมฝีปากของมันขยับเล็กน้อยคล้ายกับกำลังยิ้ม แม่รู้สึกเสียวสันหลังวาบความรู้สึกไม่สบายใจแล่นขึ้นมาอีกครั้ง เธอขยับตัวช้าๆพยายามไม่แสดงอาการตื่นกลัว แต่ทันใดนั้นลิงก็ยกมือขึ้น แล้วค่อยๆยื่นเข็มกลัดกลับมา เธอขมวดคิ้วสับสนไม่แน่ใจว่าควรทำอย่างไร ดวงตาของลิงดูสงบนิ่งแต่มันก็ยังอ่านไม่ออก แม่ลังเลอยู่เพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะยื่นมือออกไปช้าๆ นิ้วของเธอเกือบแตะโดนเข็มกลัดที่อยู่ในมือของลิง แต่ก่อนที่เธอจะทันคว้ามันได้ ลิงปล่อยเข็มกลัดลง เข็มกลัดร่วงลงพื้นเสียงกระทบหินแห้งผาก แต่ก่อนที่เธอจะก้มลงเก็บลิงก็ทำสิ่งที่ไม่คาดคิดอีกครั้ง มันกระโจนลงจากกิ่งไม้พุ่งตรงมาทางเธอและเด็กน้อย แม่หวีดร้องเธอรีบดึงรถเข็นถอยหลังอย่างรวดเร็ว เด็กน้อยสะดุ้งเฮือกร้องไห้จ้าอีกครั้ง แต่ลิงไม่ได้จู่โจมหรือแย่งอะไรจากเธออีก มันกระโดดข้ามหัวพวกเธอไปร่างปราดเปรียวพุ่งสู่พื้นดินด้านหลัง แม่หันขวับไปมองหัวใจเต้นรัว ลิงยืนอยู่ตรงนั้นมือทั้งสองขยุ้มบางอย่างไว้แน่น เธอหรี่ตาเพ่งมองแล้วก็ต้องเบิกตากว้างด้วยความตกใจ มันกำอะไรบางอย่างที่อยู่บนพื้น งู งูตัวเล็กสีเขียวมะกอกกำลังดิ้นขลุกขลักในอุ้งมือของลิง แม่รู้สึกขนลุกซู่ใจเต้นแรงขึ้นกว่าเดิม เธอไม่ทันสังเกตเลยว่าใต้รถเข็นมีสิ่งนี้ซ่อนอยู่ หากลิงไม่กระโดดเข้ามา งูอาจเลื้อยขึ้นไปหาเด็กน้อยแล้วก็ได้ ลิงมองงูในมือก่อนจะสบตากับเธอเพียงแวบหนึ่ง แล้วมันก็กระโจนขึ้นไปบนต้นไม้หายลับไปในเงาใบไม้ เงียบ มีเพียงเสียงลมพัดใบไม้เสียดสีกันเบาๆ แม่ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นหัวใจยังเต้นโครมคราม เธอก้มลงมองเข็มกลัดรูปหมีที่ตกอยู่บนพื้น จากนั้นเธอก็เงยหน้าขึ้นมองต้นไม้สูงอีกครั้ง ลิงจากไปแล้วแต่ความรู้สึกแปลกประหลาดยังคงอยู่ มันเป็นศัตรูหรือเป็นผู้ช่วยกันแน่ แม่ย่อตัวลงเก็บเข็มกลัดรูปหมีขึ้นมามือของเธอยังสั่นเล็กน้อย เธอไล่สายตาขึ้นไปบนกิ่งไม้สูงแต่ไม่เห็นวี่แววของลิงอีกแล้ว เพียงใบไม้บางใบที่ยังไหวโยบยาบตามแรงกระโดดของมัน เด็กน้อยในรถเข็นเริ่มสงบลงเสียงสะอื้นแผ่วลงเรื่อยๆ แม่ลูบศีรษะลูกเบาๆพลางสูดหายใจลึกพยายามตั้งสติ เธอหันไปมองจุดที่ลิงทิ้งงูไว้ร่างเลื้อยยาวไม่มีการเคลื่อนไหวอีกต่อไป มันตายแล้ว แม่รู้สึกหนาวเยือกขึ้นมาอย่างประหลาด เธอเคยคิดว่าลิงเป็นเพียงสัตว์จอมซนที่ขโมยกล้วยของลูก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อครู่นี้ทำให้เธอไม่แน่ใจอีกต่อไป มันรู้หรือไม่ว่างูอยู่ใกล้ลูกของเธอ มันตั้งใจช่วยหรือเป็นเพียงสัญชาตญาณล่าเหยื่อของมัน เธอไม่อาจรู้ได้เลย แม่ล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าเสื้อกำเข็มกลัดแน่น ลมเย็นพัดโชยมาจากในป่าพาเอากลิ่นดินชื้นและกลิ่นใบไม้ติดมาด้วย เธอเงยหน้ามองต้นไม้สูงใหญ่อีกครั้ง ถึงตอนนี้ลิงอาจไปไกลแล้ว แต่ในความเงียบสงบของสวนสาธารณะ เธออดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่า มันยังอยู่ที่ไหนสักแห่งกำลังเฝ้ามองเธออยู่จากเงามืดของต้นไม้สูงเหล่านั้น แม่สูดหายใจลึกมองไปรอบตัวอีกครั้ง สวนสาธารณะกลับสู่ความเงียบสงบมีเพียงเสียงลมพัดและเสียงนกร้องแว่วมาแต่ไกล เธอก้มลงมองลูกน้อยที่ตอนนี้เริ่มหยุดร้องไห้ดวงตากลมโตยังคงมีร่องรอยความตกใจ แม่ยิ้มบางๆลูบศีรษะลูกเบาๆ ไม่เป็นไรแล้วนะ เธอพูดเสียงแผ่วราวกับปลอบใจทั้งลูกและตัวเอง เธอค่อยๆเข็นรถเข็นต่อไปข้างหน้าช้าๆแต่มั่นคง ดวงอาทิตย์ส่องแสงลอดผ่านกิ่งไม้สร้างเงาลายจุดบนพื้นทางเดิน แม่หยุดเดินชั่วขณะหันกลับไปมองต้นไม้สูงอีกครั้ง เธอไม่เห็นอะไรนอกจากกิ่งไม้ที่ไหวไกวไปตามสายลม แต่ลึกๆในใจเธอรู้ว่าเรื่องราววันนี้จะไม่มีวันเลือนหาย เธอจะไม่มีวันลืมดวงตาคู่นั้น ดวงตาของเจ้าลิงตัวนั้นที่จ้องมองเธอ ไม่ใช่เพียงแค่ความซุกซนหรือความเจ้าเล่ห์ แต่เป็นแววตาที่คล้ายจะบอกอะไรบางอย่าง บางสิ่งที่เธออาจไม่มีวันเข้าใจ แม่คลี่ยิ้มจางๆก่อนจะหันกลับมาแล้วเดินจากไปพร้อมลูกน้อย เสียงใบไม้เสียดสีกันดังแผ่วเบา ราวกับเสียงกระซิบจากเงามืดที่ยังคงเฝ้ามองอยู่จากที่ไกลๆ จบ